สวัสดีครับ ผมพีนะครับจาก Shift Up Group วันนี้ครับเราอยู่กับ Ford Ranger Next Gen Ranger ครับ แต่ว่าคันนี้พิเศษยังไงครับทำไมพิเศษไม่มาลงคลิปให้ดูอยู่แล้วนะครับ อาจจะเคยเห็นกันในโซเชียลมีเดียนะครับ เมื่อประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ที่แล้วนะครับ เป็น Ford Ranger Next Gen ที่เรียกได้ว่าหลุดที่สุดนะครับในรุ่นตัวธรรมดาแล้วหลุดกว่า Raptor อีก ถามว่าหลุดยังไงครับ คันนี้ครับเจ้าของซื้อมาพร้อมกับคอนเซ็ปต์ที่ต้องการรถ Ranger ที่ไม่เหมือนใครครับ ขับความเร็วสูงได้ดีกว่ากระบะทั่ว ๆ ไปทำให้ให้โปรเจกต์ทาง Shift Up เรามาทำครับ สร้างชุดช่วงล่างขึ้นมาใหม่ โดยข้างหน้าครับเราทำการสร้างปีกนกบนปีกนกล่างและชุดคอม้าขึ้นมาใหม่ เพื่อให้รถเนี่ยมันได้ทำการโหลดเตี้ยลงมานะครับให้มีความสูงที่แบบที่เขาอยากได้เลย โดยที่มุมปีกนก มุมองศาช่วงล่างไม่ขัดกับการทำงานของช่วงล่างนะครับผมรวมทั้งด้านหลังนะครับ ก็ได้เปลี่ยนช่วงล่างนะครับ จากแหนบนะครับ เป็น coilover พร้อม Watt link และ four link นะครับผม โดยอุปกรณ์ช่วงล่างทุกชิ้นนะครับที่เราได้สร้างเข้าไปเนี่ยไม่ได้มีการแบบว่าคิดแบบเอากระดาษมาวัดวางแบบตัดแล้วสร้างไม่นะ เรามีการ ทรี ดี สแกนพร้อมทั้งออกแบบ Finite Element ในโปรแกรมคอมพิวเตอร์จำลองการทำงานนะครับจำลองความแข็งแรง มีค่า Safety Factor ที่เหมาะสมทุกชิ้นส่วนเลยนะครับพร้อมกันนั้นนะครับโช้คอัพก็สำคัญโช้คอัพอันนี้นะครับเป็นโช้คอัพ custom ที่ทางเราได้ออกแบบสเปคขึ้นมาสั่งสร้างขึ้นมา เป็นโช้คอัพสอง way นะครับแยกปรับ bump rebound ได้นะครับผมพอหลังจากทำเสร็จแล้วนะครับเราได้มีการออกแบบไปแล้วเนาะในขั้นตอนการออกแบบ แล้วเราก็มีการมา weight balance พร้อม set up อีกทีนึงนะครับ พร้อมกับให้อัตราส่วน weight ratio หน้าหลังนะครับอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยทีเดียว ไปดูวิดีโอกันในรูปทรงรถอีกทีนึงก็จะพบว่ารถเนี่ยรูปทรงปกตินะครับสัดส่วนสวยงาม ไม่มีหน้าเชิดท้ายห้อยไม่มีเลย ส่วนระบบเบรกครับคันนี้ก็ได้เลือกเปลี่ยนเบรกนะครับจากของเดิมก็เป็นเบรกเดิมเนาะหน้าเป็น สอง pot หลังเป็นดรัมเบรกนะครับถ้าจะไม่ผิดหน้าเป็น XLT นะครับก็ได้เปลี่ยนเป็น Brembo จี ที เอส หน้านะครับหก pot จาน สี่ร้อยห้า หลังก็เป็น สี่ pot เป็น จี ที เอส สี่ นะครับจาน สามแปดศูนย์ พร้อมทั้งแปลงชุดเบรกมือนะครับจากดรัมเป็น disc นั่นเอง แล้วก็ได้มีการเปลี่ยนอินเตอร์คูลเลอร์ครับของเดิมเป็นพลาสติกเนาะก็ได้เปลี่ยนเป็นอินเตอร์คูลเลอร์ของ Garrett นะครับผมก็ค่อนข้างครบชุดกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับงานช่วงล่างงานระบบเบรกนะครับผมของ Ranger คันนี้บอกเลยว่าไม่เหมือนใคร ขับดีมากๆนะครับสวยด้วย ถ้าสนใจนะครับอยากให้รถของคุณเนี่ยไปในทิศทางที่คุณต้องการนะครับก็ปรึกษาเราได้ทาง Shift Up Group ทุกช่องทางเลย ขอบคุณครับ